นายสนธิญาสวัสดีเดินทางมายังกองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ตำรวจ ปอท. ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับนายอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในข้อหาการกระทำผิดเกี่ยวกับการนำความเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม กรณีการโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกห้า ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างด้านหน้านายสนธิญากล่าวว่าในวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ที่ตรงนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้เดินทางไปดูงานนิทรรศการป้องกันประเทศนายอมรัตน์ได้โพสต์เฟซบุ๊กที่มีเนื้อหาดังกล่าวและมีสมาชิกมากกว่า ห้าสิบ คนได้คอมเมนต์ในทางที่เสียหายและแชร์โพสต์นี้ออกไปทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้พรรคฝ่ายค้านประชาชนเข้าใจผิดขณะหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายของรัฐธรรมนูญกรณีการตีความประเด็นของวาระ แปด ปีของคณะท่านนายกรัฐมนตรีตนมั่นใจว่าเป็นเรื่องของการดิสเครดิตของพลเอกประยุทธ์และเป็นความกลัวของพรรคเพื่อไทยและฝ่ายค้านหากมีการเลือกตั้งอีกครั้งพลเอกประยุทธ์ก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งนายสนธิญากล่าวอีกว่าตนขอยินดีกับนายอมรัตน์ที่จะหยุดการทำหน้าที่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและขอให้นายอมรัตน์เรื่องการโพสต์เฟซบุ๊กหรือพูดจาอะไรก็ตามไม่งั้นอาจมีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน